อุ้ย อุ้ย
อุ้ย
มาได้ไงอ่ะ
มันของจริงหรือเปล่านะ
เอาความจริงเลย
ของปลอมเหรอ
ทำไมทำไมออกมาเข้ามาอ่ะ
ไม่เจอนะก็เห็นงูด้วยนะ ไม่เจอนะก็เห็นงู
นี่เขามาถ่ายทำรายการหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เจอนะก็เห็นงูด้วย
ทุกคนเข้าแช่แอร์เย็นเลยอ่ะ
เห็นงูที่ไหนคะอุ้ยดูนี่นะ
ปรับอุณหภูมิก่อนนะ
นกก็จูจีกันเหรอ
ไหนนะ แม่เห็นแล้วตรงนู้น
อ๋อนั่นหลบอยู่อ่ะป้าตู่มองไม่เห็นเลยมา
อ๋อ
มองเข้าไปดู Egg World กันดีกว่า
คนก็ดู
คืออะไรเพาะพันธุ์ม้าไข่ Egg World คืออะไร โลกไข่
เก่งมาก
โลกไข่เอ๊ะมันดูแปลกๆ
ถูก อุ้ยนะไข่เต็มเลยเบาๆนะไม่ ไม่แรงนะจับได้แต่เบาๆครับ นี่ไข่อะไรอ่ะ ไม่ดึงออกมาไม่ดึงอีนะไม่ดึง ไข่นกกระจอกเทศเปล่า อย่าโน้มลงไปนะไม่มีกระจกนะ นกอะไรครับ นกอะไรครับ เขาทำอะไรอ่ะ อีนะมันไม่สะอาดเลยนะ
นี่มันจูราสสิคปาร์คชัดๆเลย
อีนะเคยอยู่ในตู้อบอย่างนี้ด้วยอินครับอิน อ้าวนี่นกจริงนี่อินมาดูเร็ว อินนะมาดูเร็ว อินนะครับ
กรุณางดใช้แฟลช
แฟดที่ไหนล่ะ
ก็ไม่ให้
อินมาดูนกจริงเร็วอยู่ในตู้อบเหมือนอินเลย อินนะก็เคยอยู่ในตู้อบอย่างนี้ด้วย
น่าสงสารจัง
น่าสงสารแล้วครับเดี๋ยวเขาก็โตครับนะ
นั่นสิ